มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เรียกแขกนิดนึงนะคะพ่อแม่แม่จ๋านี่เลยค่ะ
ค่ะ
QR code กำลังจะขึ้นแล้ว 1 2 3 นี
น่
สี่แกนเลย
ใช่ค่ะเก็บสิทธิ์กันเอาไว้เยอะๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยค่ะ
ค่ะ
กลับมาหาลูกสาวชาวเรากันหน่อยนะจ๊ะหลังจากที่ชีก็เดินสายทำภารกิจรอบโลกให้มันสมมง Miss World นะคะนี่น้องโอปอลสุชาตา
ค่ะ
Miss World 2025 ค่ะล่าสุดนะคะคุณน้องสาวคนสวยของดิฉันกลับมาไทยแล้วขอ request อาหารไทยคุณพี่หนูขอกินแบบฉ่ำๆแล้วก็ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งมานะโอปอลเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยจริงๆคุณผู้ชมเดินสายทำภารกิจโครงการโอปอล for her ค่ะเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมแบบทุ่มสุดตัวเลยแล้วก็เดินสายมาแล้วหลายประเทศแถบเอเชียก็ไปมาจะหมดแล้วแล้วก็ยุโรปก็ไปมาเยอะมากกลับมาไทยรอบนี้ก็มาส่งกำลังใจให้กับแม่ๆที่มาร่วมตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะเรียกได้ว่า Miss World คนสวยของเราเป็นขวัญใจทุกรุ่นทุกวัยของจริงแล้วก็นี่เจอน้องโอปอหลายคนบอกขอถ่ายรูปหน่อยตัวจริงน่ารักมากเป็นภาพที่แบบว่าบรรยากาศกันเองกันเองนะคุณผู้ชมหลังจากที่ landing ถึงไทยแลนด์ปุ๊บน้องโอปอเอ่ยปากเลยว่าคิดถึงอาหารไทยมากที่สุดเลยค่ะถึงขั้น request คุณแม่รวมไปถึงทีมงานนะแม่ๆช่วยเสิร์ฟมาหน่อยเอามาเลย4ภาคจัดมาเลยค่ะสมใจแน่นอนทั้งเหนืออีสานกลางใต้โอปอบอกว่าพร้อม eat ค่ะนอกจากจะได้เติมพลังด้วยอาหารแล้วนะคะก็ขอใช้เวลาพักผ่อนเต็มที่กับคุณแม่ด้วยเสริมสวยกันแบบจัดเต็มด้วยค่ะเตรียมตัวจะบินลัดฟ้าไปทำภารกิจต่อหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ค่อยเห็นหน้าน้องโอปอลในเมืองไทยบ่อยๆนะคะประเทศที่จะไปเช็คอินต่อจากนี้เห็นว่าจะต้องไปอินเดียต่อไปด้วยอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะเอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้ลูกสาว Miss World ของเราทำภารกิจให้เสร็จสิ้นด้วยนะจ๊ะ
ดีใจที่มาถึง 2 วันแรกก็ได้ใช้เวลาด้วยกัน คือโอปอลก็ได้พักด้วย ก็ดีที่ได้เวลาพักผ่อนก็แบบไปสปาอะไรแบบนี้กับคุณแม่ แล้วก็ได้ใช้เวลากับเขา คุณแม่เขาช่วงที่โอปอลไม่อยู่เขาก็ตอนนี้กำลังทำบ้านเนอะเขาก็อยู่กับพี่ๆในทีมบ่อย แล้วก็ ก็เหมือนเป็นตัวแทนของโอปอลอะไรเงี้ยเขาก็hang out กันทำอาหารอะไรด้วยกันบ่อยพอเรามาเขาก็เลยแบบว่าจัดชุดใหญ่ให้ หลายที่อยู่ด้วยระยะเวลา 1 เดือนก็อัดกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ ก็สนุกสมใจค่ะ ก็ได้ทำหลาย ๆ อย่าง พอเราไปในฐานะ Miss World แล้วคนก็ให้ความสนใจแล้วก็support เรามากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนเป็น two ways อะค่ะ คือตอนโอปอไปเนี่ยโอปอดีใจที่ทุกคนสัมผัสได้ถึงความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของเรา
นี่สุดยอดเลยนะคะน้องโอปอลคนสวยของเรา
ค่ะมาติดตามข่าวของสาวดิวอริสรากันบ้างคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะเจอมรสุมดราม่าเขาบอกเลยว่าหนักที่สุดในชีวิต
จริงๆชีวิตเขาเนาะ
แต่ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไปคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเธอเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะ ที่ซึ่งการมาในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อมาร่วมงานสวดอภิธรรมแล้วก็ฌาปนกิจศพของคุณพ่อวิชิตทองบริสุทธิ์ผู้เป็นที่รักนั่นเอง
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะทีนี้ค่ะการกลับมาที่ไทยเนี่ยแล้วเรื่องราวการใช้หนี้จะไปในทิศทางไหนต่อล่ะซึ่งถ้าใครตามข่าวสาวดิวนะก็จะเห็นได้ว่าเธอสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะในเรื่องของการใช้หนี้เนี่ยจำได้ไหมคะก่อนหน้านั้นน่ะออกมาไลฟ์ขายของอยู่ 1-2 ครั้งเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ซึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยรออุดหนุน support เธอนะโอ้ยอย่างเต็มที่เลยล่าสุดค่ะเปิดครัวบ้านดิวขายอาหารในราคาเซตละ599 บาทเซตนี้ได้อะไรบ้างอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมู
ค่ะถ้วยใหญ่อยู่นะดิฉันเห็น
น้ำพริกปลาร้าสูตรบ้านดิว
ค่ะ
แล้วก็ไข่ต้ม2ฟอง
ค่ะ
ผักสดรวมๆกันมีหลากหลายชนิดอ่ะแล้วก็ปลาสลิด3ตัวถามว่ามีคนสั่งไหมก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ในอีกมุมนึงค่ะคนก็บอกว่าเฮ้ย599เนี่ยมันแพงไปหรือเปล่ามันแพงไปไม่ดิวมันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยเสียงแตกเป็น2ฝั่งค่ะทั้งเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยที่ราคาสูงไปนะซึ่งทางสาวดิวค่ะเธอก็เตรียมจะเปิดขายอาหารอีก1ล็อตแล้วนะส่วนเรื่องดราม่าค่ะก็รับทราบแล้วก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะส่วนเรื่องการรับงานอื่นๆในไทยวันนี้ค่ะ1
ค่ะ
ทุ่มตรงเดี๋ยวรอเลยมีข่าวว่าเธอนะจะไลฟ์สดขายของครั้งแรกกับภรรยาของคุณนาวินต้าแอบได้ยินมาว่าค่าจ้างในการไลฟ์เนี่ยหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะคะรอติดตามกันอีกสัก1ครั้งแล้วกันแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้คุณดิวในการหาเงินนะมาใช้หนี้ด้วยค่ะ เนาะใครเป็นหนี้เนาะสมัยนี้คือก็ต้องออกมาบอกกันแล้วก็ต้องออกมาแบบเขาเรียกว่ายอมรับอะเนาะแล้วก็ใช้หนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าชีดิวเขาก็สู้ยิบตาอยู่เหมือนกันนะก็ว่าเขาไม่ได้เรื่องของการที่แบบพยายามจะใช้หนี้นะแต่ว่าในเรื่องของเมนูอาหารเนี่ยดิฉันว่าในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับลดปริมาณปรับเพิ่มหรือว่าปรับลดราคาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเขาขายครั้งแรกให้โอกาสเขาหน่อย
ให้โอกาสเขาหน่อยว่ากันไปแต่ว่าเขาบอกนะชาวเน็ตบอกคนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ <laughs> มาจ้าตบมือทำไมคะตบมือทำไม
เรียกแขกค่ะเพราะว่า QR code กำลังจะขึ้น 1 2 ปึ้ง
สแกนไว้นะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกแขกไปแล้วมาต่อกันเลยเรียกนายหัวที่ลองเรียก
ยังไงอ่ะไหนหัว
นายหัวภาษาใต้นี่แปลว่าเศรษฐีนะ
โอ้ยแสดงว่าเป็นคนรวย
คนรวยเราต้องเรียกเขานายหัวนายหัว นะฮะเห็นแววความรวยมาแล้วพี่น้องออราเศรษฐีส่วนเรียนส่วนเรียนก็คือส่วนทุเรียนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทะลุออกมาเลยจ้าหนุ่มเคนภูมิ ละครก็เล่นธุรกิจก็ทำล่าสุดไอ้ยาไปเหมาซื้อที่นู
โอ้ทำ
ซื้อที่แถวหาดใหญ่ดู
ไปปลูกทุเรียนเนาะ
200 ไร่คุณผู้ชมขาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเห็นกันไปแล้วอุ้ยที่เขากว้างขวางสุดลูกหูลูกตาค่ะหลายคนฮือฮากันยกใหญ่เลยล่าสุดหนุ่มเคนก็มีเรื่องให้ได้ว้าวกันต่อเห็นว่าไอ้200 ไร่นี่นะเดี๋ยวจะเนรมิตสวนที่งามๆเนี่ยให้เป็นสวนทุเรียนค่ะสานฝันที่อยากจะทำสวนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจในอนาคตนั่นเองค่ะ เคนบอกว่าตั้งใจจะแบ่งพื้นที่ทำสวนทุเรียนนะไม่ใช่ว่าปลูกทั้ง200ไร่นะเขามี
เออ
plan วางไว้
เออ
ปลูกสัก70ไร่ตอนนี้ลงไปแล้ว
นี่
1,200 ต้นค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับทุกขั้นตอนเลยค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ทุ่มสุดตัวแล้วเพราะอยากจะเป็นนายหัวสวนเรียน
อืม อายา
แบ่งเวลางานแสดงแล้วก็ร้านขนมที่กำลังไปได้สวยค่ะเดินทางไปมากรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพหาดใหญ่เจ้าตัวบอกว่ายังมีแรงอยู่ก็ต้องลุยตอนนี้แหละค่ะพออนาคตถ้าเราแก่ตัวขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
เออ ค่ะ
เร่งสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้อันแน่หลายคนบอกว่าวางแผนละสิใกล้จะมีข่าวดีเตรียมจะไปขอใครหรือเปล่าหนุ่มเคนเขาก็บอกว่าถ้าทุกอย่างลงตัวคงจะได้ร่วมยินดีกันแน่นอนค่ะ
ไอ้ยา อืม
ตอนนี้ทำอยู่2แปลงครับ2แปลงขนาดกลางก่อนอย่างเงี้ยถ้ารวมกันตอนนี้น่าจะประมาณ แป๊บนึงนะครับประมาณไม่น่าจะประมาณ 1,200 ต้นครับ เราอยากทำสวนเราก็เลยทำสวนอะไรดีแล้วเราเปิดเรามีที่อยู่ที่หาดใหญ่พอดีก็เลย โอเคตรงนั้นก็น่าจะเหมาะแก่การปลูกทุเรียนนะอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นเศรษฐี
ไม่ครับ
เขาเรียกนายหัวปะ
ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับของผมถือว่าเล็กมากครับก็
แล้วที่เอกเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วล่ะคะ
ผมก็อยากพร้อมไงครับ
ติดอะไรอยู่ติดอะไรอยู่
ติดทำงานหนักครับ ติดทำงานครับช่วงนี้ก็แบบทำงานหนักมากครับ
1,200 ต้นรอดูเลยนะคะว่าเรียนเขาอีเต็มส่วนขนาดไหนเธอ
โอ้โฮพูดแล้วก็กลิ่นมาเลยทีเนี้ย
อันนั้นไม่ใช่กินทุเรียนนะน่าจะกินปลา
<laughs> เออนะคะ